เอาละครับพี่น้องวันนี้พญเดชพามาเบิ่งปั้นโศกครับพี่น้อง พายุหยังก็พายุ หีเขียว วันนี้เข้ามาครับวันนี้ แห้งคักหลายตกคือสองมือสองคืน คันแท้ขาด บ่มีน้ำขังครับเดี๋ยวนี้ แห้งแล้ง มื้อนี้ก็พาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นทำงานครับ นี่อายุ50 60ปีไปแล้วมันก็ทำงาน กระดูกสันหลังของชาติพี่น้องโอ้ย
คนนี้นี่ได้70ปีแล้ว
70ปีแล้ว70 6 60 70แล้วพี่น้องก็ทำงานเก่าล่ะ บ่ทันได้ปลดเกษียณดอก ทำงานไปเรื่อยๆ เบิ่งโศกพ่อใหญ่แล้วครับพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ย เบิ่งมันน่ะ
ยายเราก็ได้พอ70ยายได้66หนึ่ง
66 70แล้วแต่ว่าก็ทำงานนี่ล่ะ วิถีชาวนาครับ อายุหลายก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ เบิ่งโศกพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ยพุ่นน่ะหิวมาแตะไกลไกลบางเนี่ย ค่อยๆก้นค่อยๆหามไปนี่ล่ะเขาเอิ้นแทรกโบราณครับพี่น้องแทรกโบราณ วิถีการทำงานของชาวบ้านเฮา เบิ่ง เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเด้อ โศกใหญ่คักโศกใหญ่เนี่ย ฝนตกสองมือสองคืนพี่น้องน้ำขาดหนีหมดแล้ว เหลียดอ้อยเหาะซ้ำนี่ล่ะ เบิ่งเนี่ย โศกใหญ่คักใหญ่เนี่ย พุ่นน่ะข้างล่างเป็นทะเลทรายแล้วพี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็ฝนเซาตกแล้วครับแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ มาทำงาน นี่ละโศก เบิ่ง วิถีบ้านคนบ้านเฮาครับวิถีคนบ้านเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ละ ฝนตกฟ้าฮ้องแดดออกก็บ่ได้อยู่ได้เซาดอกครับก็ทำงานเรื่อยๆไป นี่ ใครบ่เคยเห็นผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็เบิ่งเอาครับผู้บ่เคยเฮ็ดนาก็ กินอย่าให้มันเหลือหลายเด้อเขานั่นน่ะ พี่น้องชาวนาลำบาก ที่ว่าจะได้เป็นเม็ดเป็นหน่วยมากอะ ปีนี้ฝนดีแต่ว่าก็บ่มีน้ำใส่เขาครับ หลังจากนี้ก็บ่รู้ว่าฝนสิมาอีกบ่ คันบ่มาก็ตายแล้งครับปีนี้เพราะว่ามันบ่มีน้ำขังเขา มันน่ะอยู่ไกลๆมันน่ะ แบกใส่แสกมา ของพญเดก็ทันได้ปั้นดอก เหลือ อยู่สองโศก ครับอยู่ไกลๆมันน่ะสองตายาย สองตายายทำงาน 60-70 ปีแล้วพี่น้องก็ต้องทำงานไปกระดูกสันหลังของชาติ ชีวิตบ้านนอกคอกนาเฮา จบอยู่พี่น้อง วันนี้ก็สิ ปั้นโศกได้จักน้อยก็จะบ่ได้เศร้าเลยพี่น้องวันนี้ ก็จะได้ไปตัดหญ้าอีกวันนี้
ไปลกหญ้า
ไปลกหญ้าอุปกรณ์รถยู้รถหยังก็มี ก็สิไปตัดหญ้าออกจากกันแท้ไปให้งัว บ่ได้อยู่ได้เซาดอกพี่น้องก็ลำบาก ลำบากก็อดเอาเฮาชีวิตชาวนา ข้าวก็ราคาถูกๆดอก เอาละครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ วันนี้เดี๋ยวก็สิกลับคืนไปปั้นโศกซะก่อน